มาแล้วครับผมจะเดินทางแล้วนะครับ เจอกันที่ตากลางตากลางเราจะพาน้ำมนต์ไปหาหมอ
ไม่ลูกบอก
ฮะ
ลูกบอกสีดอกนึงมันเข้าไปในกล่อง
บอก กำลังเดินทางนะครับ นี่ก็มีแต่ชายฉกรรจ์นะครับ แต่อยู่ประมาณเล่าเศร้าคนนี่แหละครับผมเศร้าคนครับ ไปส่งช้างนะครับผม มีคำคมอย่างบอควันนาดคำคมมีบอคำคม
ลูกบรอพอบอรวยครับ กล้วยอยู่เฮียนใส่สูตรหมาผูกในไทย
<laughs> เจอกันที่บ้านตะกลางนะครับผม เข้ามาถึงที่หมู่บ้านตากลางแล้วนะครับโคจสารนะครับผม เราจะไปที่โรงพยาบาลอยู่ในศูนย์นะครับผม ได้มีโอกาสมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ นานๆจะได้มาครับ กลับมาถึงบ้านก็ได้มาอีกแล้วนะครับ พาน้ำมนต์มาหาหมอให้ดูตาเพราะว่าน้ำตาไหลครับผม ถึงแล้วครับไปอีกสักนิดก็จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับผม
อามาขาวตัวน่ะอามา
แดดร้อนมากนะครับ มาดูทีมงานของเราเยอะมากครับ ทีมงาน
พูดคำไม่สุภาพเลยโอ้ย
น้ำมนต์อยู่ไหนน้ำมนต์นู่นครับ ตัวเล็กๆคนบังหมดแล้วครับ บ้านพายดาวมงคลนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านซีดอนำโชคนะครับ แล้วก็พายตะวันได้ช้างมันตลาดนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับผมช้างทั้งนั้นเลยเยอะแยะมากๆเลยนะครับ พาชมบรรยากาศที่ในศูนย์ช้างนะครับแม่ๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับโอ้
ตะวันเตอร์
เป็นไงควันออตควันออตนะครับผมควันออต <laughs> โอ้ยสวยมากครับช้างนะครับช้างแม่ลูก
โอ้ยบ่ช่าง
กิ๊กกิ๊กกิ๊กโอ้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 เอาไปใส่เนาะนี่ก็เป็นลานแสดงช้างเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นศาลประกำนะครับวงเวียนศาลประกำนะครับไปทางไหนลงไปทางไหนก็ได้ไปเลย
บอกก็ต่อจะได้เอ้ยมาอยู่ก่อน
ศาลประกำนะครับผมจะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับผม โรงพยาบาลก็อยู่ไกลหน่อยนะครับผม กลางป่าเลยนะครับ เอาว่างว่างว่างครับไม่มีช้างสักเชือกเลย
หมอโบอยู่นี่บ่ หมอโบอยู่นี่บ่
ไอ้ โข่งข้างแถว มาถึงแล้วไปครับถึงโรงพยาบาลแล้วก็จะลงรถแล้วนะครับผม อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับแม่ๆเพราะว่าควานช้างเราเยอะนะครับ เอาไปเลยน้ำมนต์ลงเลยละ ถึง
มาบ่ทันลงหอดรถเลยมากำลังลงหอดรถ
คุณหมอแล้วนะครับ โอ้ยคือขาสั่นขาสั่นคือขาสั่น <laughs> โอ้ยขาสั่นขาสั่นครับประกาศลงเลย ลงไปลงไปลงไป ขาสั่นๆนะครับกลัวครับ ไปเลยไปเลยคนมาเยอะมากนะครับผม มาสร้างความคึกครื้นนะครับ ไปกินน้ำก่อนอาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็ให้คุณหมอดูอาการ อาบน้ำแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผูกไว้ตรงนี้นะครับให้หมอมาดูอาการ เช็คอาการนะครับ แล้วหลังเสร็จจากนี้เราก็จะไปรับไอ้ แม่บ่อบุญนะครับอยู่ที่บ้านท่าม่วงอีกนะครับผมไปแวะอีกที่หนึ่งเอาไปฝึกไปหัดอยู่ที่บ้านทรัตของเรานะครับผม เอาลืมตามื่นตา ถึงแล้วนะครับ ที่หมู่บ้านไอ้ บ้านพิมานสำโรงนะครับ จะเอามาเชือกนี้นะครับที่เราจะเอาไปฝึกไปหัดนะครับผม แม่ของบ่อบุญนะครับ ทีมงานเรา โอ้โหเตรียมพร้อมดีมากเลยครับผม เยอะมากครับผม อุปกรณ์บอกว่าขึ้นรถยากนิดนึงครับแต่ว่าต้องหาที่ขึ้นดีๆนะครับผม มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผมแม่ๆ จะเอาไปฝึกไปหัดให้น้องเป็นเด็กดีนะครับผม โยกโยกโยก ตอนนี้เราก็ กำลังดูท่าทีท่าทางว่าจะเอาขึ้นยังไงนะครับคือเราจะถอยรถขึ้นมาตรงโพนดินนี้นะครับแล้วก็ บินเชือกใส่รถเลยนะครับ ตื่นรถหรือเปล่าเห็นคนเยอะด้วยแล้วก็ตื่นครับผม โอ้อ้วนนะครับอ้วนหนาตึบเลยนะครับ เอาละเอาละ ยกแล้ว นี่ก็กำลังถอยรถนะครับ มาใส่โพนดิน ใส่กองดินนะครับผม ถอย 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 ตรงมา ตรงมา เตรียมที่เตรียมทางนะครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ แม่บ่อเพชรนะครับ แล้วก็จะเอาลงรถนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ แดดร้อนมากนะครับผม กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ เก็บของเก็บต้นสับปะรดออกก่อนนะครับ แล้วจะปลูกตรงนี้นะครับ ก่อนนัดอยู่ข้างใน <laughs> รอสแตนด์บาย <laughs> เดี๋ยวจะเอาลงรถนะครับ มาปลูกในร่มนะครับผม รอติดตามอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับแม่ๆ ภารกิจของทีมงานเรานะครับ โอ้ย อยู่ทางรถก็สิเย็นดีเนาะ <laughs> ตัวลงรถครับผม ภารกิจต่อไปนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับผม แล้วนะครับ ลงแล้วเป็นที่เรียบร้อย ลงง่ายขึ้นง่ายนะครับผม ก็ถึงที่ล่ามที่ผูกแล้วนะครับผม ก็ขอบพระคุณทีมงานทุกท่านนะครับผมที่มาช่วยกันนะครับ ก่อนครับ
ครับผม สวัสดีครับ
<laughs> ครับ ก้อนจอย พังนุ่มนิ่มครับผม แล้วก็อีกหลายๆช่อง อีกหลายคนนะครับผม ก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับแม่ๆ ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ วันนี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผม สวัสดีครับ